สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมายกตัวอย่างภาษาญี่ปุ่นนะคะ ที่ออกเสียงคล้ายกันค่ะ ก็คือคำว่าโอตโตะแปลว่าสามีนะคะ กับคำว่าโอโตะแปลว่าเสียงนะคะทำไมเราถึงต้องยกสองคำนี้นะคะ เพราะว่าพ่อไซยะคุงนะคะเขาออกเสียงออกมาแล้วทำให้เราเข้าใจความหมายผิดนะคะ ซึ่งเรานะคะจะบอกว่าพ่อไซยะคุงนะคะ เวลานอนนะคะเขากรนเสียงดังค่ะ เรารำคาญ ก็เลยจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นออกมาแล้วให้เขาดูว่าเราอะพูดไวยากรณ์ถูกไหม เราเลยพูดคำว่าอิบิคิโนโอโตกะอุรุไซ
いびきの音がうるさい。
อิบิคิโนโอโตกะอุรุไซสามีก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกว่า
夫のいびきがうるさい。
โอโตโนอิบิคิกะอุรุไซโอโตโนอิบิคิกะอุรุไซเราก็เอ๊ะ ฉันพูดไวยากรณ์ผิดเหรอ มันเขียนว่ายังไง ก็เลยต้องให้เขียน พอเขียนคำว่าโอโตะปุ๊บ เราก็เลยถึงบางอ้อค่ะ เขาจะบอกว่า
夫のいびきがうるさい。
เสียงโกนของสามีน่ารำคาญ <laughs> เราก็เข้าใจว่ารำคาญเสียงโกนค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ โอโตะสามี โอโตะแปลว่าเสียงนะคะ โอโตโนอิบิคิกะอุรุไซ
夫のいびきがうるさい。
กับคำว่าอิบิคิโนโอโตกะอุรุไซ
いびきの音がうるさい。
พอฟังการออกเสียงของเราแล้วมันใกล้กันเลยใช่ไหมคะ เหมือนกันมาก อันนี้ลองออกเสียงดูกันนะคะ
いびきの音がうるさい。夫のいびきがうるさい。
โอโตะสามี โอโตะ เสียง สวัสดีค่ะ。